อ่า
ใจไหมว่าอย่าขี้นะ
อะเจออะเจออ้าว
เอ
ตื่นแล
อ้
วตอนเช้าหนู
เริ่มสนุกแล้วเริ่มสนุกแล้วเออเริ่มสนุกแล้วเออเอาเอาเอา
เออเออดูเต้นถีบดูเด็ ดูเด็ เต้นถีบด้วย
เออ
แล้วก็มีเสียงนะจัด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 
จ้าจ้าจ้า
จัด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 
เออเอาเอาเอา
แป๊บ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 เออยิ้มยิ้มยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
เออ
อ่าเอาไงเอาไง
แป๊บแป๊บ
ชอบใจละ
เอาไงฮะเอาไงเอาไง
เดิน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 อ่ะเดิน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 อ่ะเดิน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 อ่ะเดิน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 
เออเอาเอาเอา
อ่ะเดิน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 
เอาเราเด็กแดนเราเด็กแดน
เออเดิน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 
เออ เอ
อ่ะเดินเดิน
อ
ชอบใจ
เอาเอาเอา
ยิ้มถีบแล้วมีออกเสียงด้วยนะ
เออ
เอาลงเฟซเลยให้พ่อกับแม่มันดู
อ่ะ
เออเป็นไงเป็นไง
อ่ะเดิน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 
แล้วตรงนี้มีน้ำ
ของขวัญเล่นน้ำเว้ย
นี่ตรงนี้น่าจะ
อุ้ยน้ำเย็นจะจะดู
เอาไปไกลเลยไปไกลเลย
มีน้ำ
คนอื่นด้วยอ่ะจะดูคนอื่นด้วยอ่ะ
มีน้ำ ที่ตูด
อืมอ่ะ อ่ะดูดิจะเป็นยังไง
จะดูคนอื่นเล่นด้วย
เออพ่อไม่กล้าพามาใช่ไหม
อ่ะเดิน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 
หนูหนีมาเองเลย
ของขวัญว่าไงลูก
เออ เวลาพ่อถามบอกอาม่าสั่งนะ
อ่ะเดิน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 
อาแปะไม่เกี่ยว
อ่ะเดิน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  อ่ะเดิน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 